Test Test ขณะนี้เป็นเวลาเลิกงามยามดี ที่ช่องปีกไก่ Official จะลงสนามแล้วท่านที่เคารพ แฮชแท็กเป็นไก่ต้องชนเป็นคนต้องสู้ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามครับท่าน โอ้แสบท้องบัดนี้เผ็ด
ซ้ายจุดให้เองนะคะ
หาเทียนอีกอันหนึ่งให้น้องจุดต่อไฟเราจุดอะ
เขียนหมดแล้วเหรอ
ฉันอยู่ในห้องนู้นลูกในห้องอะไร
อ่าแก๊สหมดไปออนใหม่ได้
นี่ไงหนูก็ถอดเทียนไง ถอดเทียนอย่างนี้
โอ้ย
มา
เหงื่อ
มาต่อเร็ว
มาอวยพรพ่อก่อน
ไม่กล้าทำกลัวน้ำตาเทียนหยดใส่
ไม่อยู่
เดี๋ยวผ่าเสร็จเนี่ยโอ้ยห่อนห่อนต้องเผ็ดแสบท้องกระเพาะเผ็ดเอ๊ะ
ไม่ต้องช่วยเขา
จริงเหรอ
อย่ากระจีเลย
เอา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 ไม่ช่วยก็ไม่ช่วย
หนูช่วยพี่เบลไง
ไม่หนูไม่ช่วยเพราะหนูกลัวน้ำตา
มามากินไม่ได้เหลือตะข้อวะ
ไปลูกพ่อมาแล้ว
ไปจูงแขนพ่อมาเร็ว
โอ้ยตาบ่บอดเนาะ
ตาบ่บอดซ้
หลอดพะนะ สุขสันต์วันเกิด คุณพ่อหลอดศักดิ์เจ้าของช่อง ปีกไก่ Official
สูงค่อนเขาเขาเขียนว่าสูงอะ
ฮะสุข
ำสุขสันต์
สุขสันต์วันเกิด
เขาเขียนว่าสูง
เอา
เป็นงองูอะ
อืม
ไหนก็ดูก่อน ใช่ของหนู
ว่าระวังเสื้อนะ
อืม
มันบ่มันว่าขอไข่เลยเป็นงองูน่ะ
วันนี้วันเกิดพ่อว่า birthday มีครอบครัวเขาไม่ซ้ำนี่ติลูก
ไม่
ฮะอ้าว birthday birthday ร้องเพลงให้พ่อเขาก่อน
เยอะ
เดี๋ยว
ไม่รู้
Happy birthday to you Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy
birthday
to you
หลวงเปา
มามามาลูก
หลวงมาเป่าครับ
มือนี้พ่อหลอดสุขภาพแข็งแรงเป็นเสาหลักประมุขของบ้านตองหา ให้ลูกให้เต้าได้อบอุ่นกอดลูกกอดเต้าไว้ บ่ให้ปาให้ไล่กัน ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยบุญคุณพ่อแม่บุญคุณครูบาอาจารย์เทพบุตรเทพดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตในสากลโลกนี้ให้เบิ่งแย่งปกปักรักษาอีพ่อหลอดของเฮาให้สุขภาพพลานามัยแข็งแรงสาธ
หลวงมีอะไรจะ
ุ
สาธ
บอกพ่อไหมหลวง
เอาเลยลูก
ุสาธุ
สาธุแล้วสาธุสาธุ
หนูมีอะไรจะบอกพ่อไหม
ขอบคุณมากครับ
บอกพ่ออวยพรวันเกิด
บอกพ่อก่อน
ขอบคุณมาก
ให้พ่อ
บอกพ่อ
ครับ
ก่อน
รักพ่อนะคะ
ก่อน
เออ
ครับ
เอาใหม่สิเอาใหม่สิ
เอาเขารักตัวนะไอ้เต้าอ้ว
ไม่ได้ไปบอกรักกันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
จ้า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 เช่นกัน
น อ่ะกอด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 สามคน
กอดกันกอดกัน
โอ้น่ารักอ่ะน่ารักมากแม่รักหนูนะ <laughs> พูดนี่พูดนี่แม่รักหนูนะพูดนี่เขารักตัวนะไอ้เต้าอ้วน สาธุให้พ่อมีความสุข ยิ้มเต็มแก้ม <clears throat> ให้ลูกๆในครอบครัวเสียงอีสาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวย่าไปเอามีดก่อน
เอามีดเอาลูกอย่าเพิ่งถอด
อบอุ่น
หนูได้ยัง ไม่ หนูมียัง
เอาคือเห็นแนว
กับจานมียัง
เฮ็ดจังซี่แล้วบ่ลูก
โอ้ยแม่อย่าเค้กมันเละหมดแล้ว เอาเฉพาะเค้กนี้พอ
ดีเค้กพี่กุ้งนางใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้เค้กพี่กุ้งนาง
กุ้งนางส่งเค้กมาตลอด
แม่บ่ได้ซื้ออีหยังได้เพราะว่าลูกซื้อให้พ่อแล้วแม่มีตั้งแต่หัวใจเขามีแต่หัวใจให้ตัวนะไอ้เต้าอ่อน
เออ เออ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 
ใส่เสื้อคู่ใส่เสื้อคู่
เดี๋ยวไม่ได้นัดหมายไม่ได้นัดหมายใส่เสื้อคู่
อ้าวสีเหมือนกันเลยสามคนพ่อแม่ลูกสีดำเหมือนกันเลย
สีเหมือนกันเลยน้องหลวงไม่เหมือนแม่
แม่
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนขอบคุณลูกๆขอบคุณสุกำลังใจที่มอบให้พ่อหลอดกับแม่นกน้อย ที่มอบให้เสียงอีสานค่ะขอบคุณนะคะแม่รักหนูนะ แม่รักหนูนะแม่รักหนูนะ ขอบคุณนะคะแอดมินขอบคุณนะคะน้องเขียวด้วยนั่น
ขอบ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณมากๆ
นั่นน้องเขียว
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าของเค้กขอบคุณมากครับ ที่ทำอะไรให้เป็นสีสันเป็นความสุข
เป็นกำลังใจ
เป็นกำลังใจ
เป็นพลังให้พ่อแม
ให้กับ
่
เสียงอีสาน
ขอบคุณขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณสู่กำลังใจขอบคุณทุกพลังที่บ่ทิมบ่ปาแม่นกน้อยแล้วก็พ่อใหญ่หลอดค่ะอันนี้จากลูกๆนี่ของน้องลวงอันนี้ของพี่กุ้งนางแต่ด้วยคอมเมนต์ของแฟนๆของ เอฟ ซี สุคนที่ส่งเข้ามาให้แม่ขอบคุณสุคนค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ด้วยความปรารถนาดีครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณที่รักน้องหลวงนะน้องหลวงขอบคุณ
ขอบคุณครับ
เอฟ ซี เฮาก่อนขอบคุณครับ
โอ้ยมือเปื้อนแล้ว
อ่าขอบคุณค่ะ